ในปี 2026 เราจำเป็นต้องเสริมสร้างสมรรถนะขั้นสูงให้แข็งแกร่ง 3 ประการ โดยสมรรถนะขั้นสูงประการแรกคือ สมรรถนะในการเริ่มต้น Initiative คนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าสมรรถนะในการเริ่มต้นเป็นพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเรียนรู้หรือพัฒนาได้ภายหลัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว พรสวรรค์ของแต่ละคนแตกต่างกัน และหากได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจัง ไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถพัฒนาสมรรถนะในการเริ่มต้นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ในช่วงที่ผ่านมามีแนวคิดที่ว่า พนักงานต้องมีความสามารถในการปฏิบัติงานเป็นหลัก แต่ผมเห็นว่าเราควรฝึกฝนสมรรถนะในการเริ่มต้นก่อน แล้วจึงค่อยพัฒนาทักษะด้านการปฏิบัติงานภายหลัง เพราะเมื่อมีสมรรถนะในการเริ่มต้นแล้ว เราจะสามารถวางแผนการทำงานได้ ต่อด้วยการนำแผนไปปฏิบัติ การนำทีมทำงาน และพัฒนาไปสู่สมรรถนะของการเป็นผู้นำในที่สุด จากประสบการณ์เกี่ยวกับคนเก่ง มีหลักปฏิบัติสำคัญอยู่ 3 ประการ หลายคนอาจคิดว่าสมรรถนะในการเริ่มต้นเหมาะกับนักสร้างสรรค์ นักวางแผน หรือหากขยายขอบเขตออกไป อาจเป็นพนักงานวางแผนผลิตภัณฑ์ นักการตลาด หรือผู้วางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ แต่คำตอบคือไม่ใช่แค่นั้น เพราะในองค์กรตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงไปจนถึงพนักงานทุกระดับ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ข้าราชการทุกชั้น นักธุรกิจ ทหาร ไปจนถึงแม่บ้าน ทุกคนล้วนจำเป็นต้องมีสมรรถนะในการเริ่มต้นทั้งสิ้น ใครบอกว่าแม่บ้านไม่จำเป็นต้องมีสมรรถนะในการเริ่มต้น แม่ของพิงค์ซึ่งเป็นเพื่อนของผม เป็นแม่บ้านที่มีสมรรถนะด้านนี้สูงมาก ทุกบ่ายวันอาทิตย์เธอจะวางแผนเมนูอาหารเย็นล่วงหน้าสำหรับทั้งสัปดาห์ เช่น วันจันทร์เป็นซี่โครงหมู วันอังคารเป็นอาหารผัด วันพุธพฤหัสเป็นอาหารญี่ปุ่น วันศุกร์เป็นซุปเนื้อ เธอยังนำรูปอาหารจากนิตยสารมาติดไว้บนตารางเมนูประจำสัปดาห์ แล้วนำไปแปะที่ตู้เย็นเพื่อบอกทุกคนในบ้านให้อยากกลับมาทานข้าวพร้อมกัน การเริ่มต้นวางแผนอาหารล่วงหน้า ไม่เพียงช่วยบริหารเวลา ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของ ไม่ต้องใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย และให้ประโยชน์ในหลายด้าน แล้วสมรรถนะในการเริ่มต้นคืออะไร อธิบายง่าย ๆ คือ การเสนอแนวคิดที่ช่วยแก้ปัญหาและทำให้บรรลุเป้าหมาย การสร้างสรรค์กับการเริ่มต้นเป็นคนละเรื่องกัน การสร้างสรรค์อาจเกิดจากจินตนาการ และบางครั้งต้องอาศัยพรสวรรค์ แต่การเริ่มต้นเป็นเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ เงื่อนไขที่มีอยู่ และความพยายาม ในปัจจุบันสมรรถนะในการเริ่มต้นได้รับการยอมรับมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกบริษัท ซึ่งต้องอาศัยความสามารถลักษณะนี้ รวมถึงประสบการณ์ทางธุรกิจที่ช่วยสนับสนุนให้แนวคิด กลายเป็นผลิตภัณฑ์ แปลเป็นรายได้ สร้างผลกำไร และทำให้แบรนด์สามารถแข่งขันในตลาดได้ แม้กระทั่งขยายไปสู่ตลาดข้ามพรมแดน ธุรกิจจำนวนมากเริ่มตั้งฝ่ายวางแผนขึ้นหลังจากตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาธุรกิจ แต่บางรายเร่งรีบเกินไป ไม่ยอมพัฒนาสมรรถนะภายในก่อน จนต้องไปพึ่งพาสมรรถนะภายนอก เช่น บริษัทที่ปรึกษา นักวางแผน หรือผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ ซึ่งการพึ่งพาภายนอกจะได้ผลก็ต่อเมื่อธุรกิจนั้นมีแผนชัดเจน รู้ความต้องการของตนเอง และมีความสามารถในการประเมินคุณค่าของแผน รวมถึงทักษะในการตัดสินใจอย่างมีมาตรฐาน การเริ่มต้นวางแผนต้องตั้งอยู่บนเป้าหมายของการแก้ปัญหา และการสร้างผลลัพธ์ให้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนด ในอดีตผมเคยเห็นตัวอย่างของแนวคิดที่สร้างสรรค์มาก แต่ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง อาจเกิดจากการประเมินผิดพลาด หรือการกำหนดเวลาไม่เหมาะสม ดังนั้นการเริ่มต้นที่นำไปปฏิบัติได้จริง ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ สมรรถนะในการเริ่มต้นประกอบด้วยหลายความสามารถได้แก่ การสังเกตและวิเคราะห์สถานการณ์ การวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน การค้นคว้าและคัดกรองข้อมูลที่เป็นประโยชน์ การตัดสินใจโดยประเมินข้อมูลอย่างเหมาะสม การสร้างสรรค์ ซึ่งช่วยสนับสนุนแต่ไม่ใช่ตัวแทนของการเริ่มต้น การบริหารทรัพยากรที่มีอยู่แม้ในสภาวะที่ทรัพยากรจำกัด การแปลงความคิดให้เป็นรูปธรรม เช่น การเขียนหรือวาดภาพ การสื่อสารเพื่อให้ทีมเข้าใจและยอมรับแนวคิด การนำแผนไปปฏิบัติจริง และปรับแผนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แม้การเริ่มต้นจะดีเพียงใดก็ถือเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น เพราะหากไม่มีการปฏิบัติ การเริ่มต้นก็จะเป็นเพียงแนวคิดที่ว่างเปล่า การเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าจะสร้างขึ้นเองหรือได้รับจากผู้อื่น จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีการลงมือทำควบคู่กันไป ในยุคที่นวัตกรรมเปลี่ยนแปลงเร็ว วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์สั้นมาก สินค้าที่ขายดีเมื่อวานวันนี้อาจถูกแทนที่ด้วยสินค้าของคู่แข่งที่ดีกว่า หากไม่สามารถเริ่มต้น วางแผน และปรับตัวได้ทัน ธุรกิจหรือบริการก็อาจสูญเสียตลาดไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และการแข่งขันที่รุนแรงเช่นนี้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความสามารถในการเริ่มต้น เพื่อสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจทำให้องค์กรมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ในช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากต้องการเป็นบุคลากรคุณภาพที่ภาคธุรกิจต้องการในอนาคตจำเป็นต้องมีความสามารถ 3 ประการคือ ความสามารถในการเริ่มต้นวางแผนผลิตภัณฑ์ ความสามารถในการวางแผนการตลาด ความสามารถในการเริ่มต้นวางแผนการบริหารจัดการ ในยุคเศรษฐกิจฐานความรู้ ความรู้ถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่การมีความรู้เพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ตัวอย่างเช่น อาจารย์มหาวิทยาลัยถือเป็นผู้ที่มีความรู้สูงมาก แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีฐานะดีที่สุดเสมอไป หากต้องการนำความรู้ไปแปลเป็นสินค้าจำเป็นต้องมีความสามารถในการเริ่มต้นวางแผนการผลิต และเมื่อมีสินค้าแล้ว จะทำอย่างไรให้ผู้บริโภคนิยม จนกลายเป็นสินค้าขายดี ก็ต้องอาศัยความสามารถในการเริ่มต้นวางแผนการตลาด และเมื่อสินค้าขายดีแล้ว หากต้องการขยายสู่ตลาดโลก และขยายกิจการ ก็จำเป็นต้องมีความสามารถในการเริ่มต้นวางแผนการบริหารจัดการ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็ควรฝึกฝนความสามารถในการเริ่มต้นไว้ เพราะจะช่วยให้คุณเรียนรู้การคิด การแก้ปัญหา และสามารถนำไปใช้ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวัน และการทำงานด้านธุรกิจ ความสามารถในการเริ่มต้นก็เปรียบเสมือนกลยุทธ์การต่อสู้ หากไม่มีกลุ่มธุรกิจก็ไม่ต่างจากทหารที่พ่ายแพ้ ไม่มีพลังจะสู้ต่อ และอาจพังทลายได้ง่าย ท่ามกลางการแข่งขันอันดุเดือด ชัยชนะส่วนใหญ่มักขึ้นอยู่กับความสามารถในการเริ่มต้น สมรรถนะขั้นสูงประการที่ 2 ที่ต้องเสริมให้แข็งแกร่งในปี 2026 คือ ความสามารถในการปรับตัว สิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ย่อมอยู่รอด ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวไม่ได้มักสูญพันธุ์ นี่คือกฎของธรรมชาติ การปรับตัวในสังคมเพื่อสามารถแข่งขันและอยู่รอดได้ แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงใด ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตกาล การปรับตัวคือความสามารถในการเอาตัวรอดก่อน แล้วจึงค่อยพัฒนาในลำดับถัดไป ในสังคมที่มีการแข่งขันตลอดเวลา หากขาดความสามารถในการปรับตัว ต่อให้เก่งแค่ไหนก็อาจพ่ายแพ้ก่อนได้ต่อสู้ เพราะผู้ที่ปรับตัวได้ดี จะสามารถสู้ต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ความจริงแล้วคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้มีเงื่อนไขที่ดีกว่าคนอื่นตั้งแต่เกิด แต่ส่วนใหญ่มาจากการพัฒนาภายหลัง โดยอาศัยความสามารถในการปรับตัว ทดลองตนเอง และดึงศักยภาพของตนออกมาใช้ ความสามารถในการปรับตัวเกิดจากการเรียนรู้ การสะสมประสบการณ์ และการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มนุษย์ต้องเตรียมพร้อมเปลี่ยนแปลงตนเองอยู่เสมอ การฝึกฝนทำให้เราเติบโต เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรู้ตัว และเป็นการเติมเต็มความสามารถที่เรายังขาดอยู่ เราทุกคนรู้ดีว่าในการแข่งขัน การฝึกฝนมีความสำคัญมาก แต่หากขาดอาวุธก็ไม่อาจสร้างผลงานที่ดีได้ และอาวุธนั้นก็คือความสามารถ ตั้งแต่อดีตมนุษย์รู้ว่าการทำให้ตนเองแข็งแกร่ง ต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยง หรือสิ่งที่ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว เมื่อเผชิญกับความท้าทาย ร่างกายจะเกิดการปรับตัว ตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นหลังการฝึกฝน ชาวกรีกโบราณเคยฝึกกล้ามเนื้อด้วยการยกลูกวัว แม้ในตอนแรกจะยกไม่ไหว แต่เมื่อวัวโตขึ้น ร่างกายก็ปรับตัวและยกได้ต่อเนื่อง กล้ามเนื้อจึงพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่คือหลักฐานว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับการรู้จักใช้ศักยภาพของตนเองให้ถูกต้อง และสามารถปรับตัวเผชิญปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ไม่รู้จักฝึกฝนและปรับตัวย่อมมีโอกาสล้มเหลว ตัวอย่างเช่น เพื่อนของผมที่ย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นตอนอายุ 12 ช่วงแรกเธอไม่คุ้นกับอาหารและสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะปลาดิบ ถึงขั้นคลื่นไส้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เธอกลับชื่นชอบและชมรสชาติของปลาดิบอย่างมาก นี่คือผลของการปรับตัว นักเศรษฐศาสตร์และยุทธศาสตร์ชาวอเมริกันเคยสังเกตมดตามชายฝั่งทะเล พบว่ามดสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยอดเยี่ยม รังมดในพื้นที่ชื้นมีโครงสร้างซับซ้อน ต่างจากรังในพื้นที่แห้ง นี่คือผลจากสัญชาตญาณการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ความสามารถนี้เองที่ทำให้มดสามารถมีชีวิตอยู่ได้ แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ความสามารถในการปรับตัวคือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในสังคมการแข่งขัน หากขาดความสามารถนี้ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็อาจพ่ายแพ้ได้ง่าย แต่ผู้ที่ปรับตัวได้ดีจะสามารถสู้และยืนหยัดได้อย่างต่อเนื่อง พนักงานที่มีคุณภาพจำเป็นต้องมีความสามารถในการปรับตัว ธุรกิจจำนวนมากต้องเผชิญกับอุปสรรคที่คาดไม่ถึง ดังนั้นทุกองค์กรต่างคาดหวังให้พนักงานสามารถปรับตัวต่อสถานการณ์ รับมือกับแรงกดดันทางจิตใจ และรักษาความพยายามในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย มีผู้บริหารรายหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า บริษัทชั้นนำระดับโลกในกลุ่ม Fortune 500 ขณะคัดเลือกผู้จัดการสาขาที่ปักกิ่ง ได้ทดสอบความสามารถในการปรับตัวด้วยเรื่องเล็กๆ โดยให้ผู้สมัครนั่งอยู่ใต้เครื่องปรับอากาศที่เปิดแรงเป็นเวลานาน ผลคือผู้สมัครชาย 6 คนทนไม่ไหว มีแต่ผู้หญิงคนเดียวที่ผ่านจนถึงรอบสุดท้าย ผู้สัมภาษณ์บอกเธอว่า บริษัทเพิ่งเปิดสาขาใหม่ งานยังไม่ลงตัว จึงต้องการคนที่ปรับตัวเก่ง กล้าเผชิญแรงกดดันทางจิตใจ และสดใสพร้อมทำงานร่วมกับองค์กร ผู้ที่ปรับตัวได้เท่านั้นจึงจะอยู่รอด ดังนั้นความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง หากต้องการเผชิญโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างเข้มข้นด้วยใจที่เป็นสุข ต้องรักษาความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เผชิญปัญหาด้วยทัศนคติเชิงบวก ใจมั่นคง สงบ ประเมินความจริง และแก้ปัญหาด้วยปัญญา พร้อมปรับตัวอยู่เสมอ วิธีฝึกฝนความสามารถในการปรับตัว ประการแรก คือการนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่เท่านั้น แต่คือการนำสิ่งที่มีอยู่มาปรับใช้ในแนวทางใหม่ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ นักคิดด้านการบริหารสมัยใหม่ กล่าวว่า เขาไม่ได้ค้นพบสิ่งใหม่ แต่ค้นพบคุณค่าของอาหารและชีวิตครอบครัว และนำแนวคิดด้านการบริหารมาปรับใช้ในการออกแบบกระบวนการผลิต สร้างมูลค่าให้สินค้า และสร้างตลาดรูปแบบใหม่ นี่แหละคือความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง
2. เรียนรู้การยอมรับความไม่แน่นอน การยอมรับความไม่แน่นอนเป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งในการพัฒนาความสามารถในการปรับตัว คำว่าความไม่แน่นอน หมายถึงเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ จึงมีความเสี่ยงอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น แผนการลงทุนอาจประสบความสำเร็จหรืออาจล้มเหลว นี่คือความเสี่ยงของแผนนั้น ความไม่แน่นอนอีกประการหนึ่งมาจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือความไม่ชัดเจนในการประเมินผล คนส่วนใหญ่มักคุ้นชินกับการมองโลกแบบขาวหรือดำ ชัดเจนตายตัว แต่ในความเป็นจริง โลกนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายและความคลุมเครือ เช่น เมื่อพูดว่าอากาศร้อนมาก ความหมายของคำพูดกับการรับรู้ของแต่ละคนอาจไม่ตรงกัน จึงเกิดความคลาดเคลื่อน คนที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ มักไม่สามารถวางแผน หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในสภาพที่คลุมเครือ และยากที่จะพัฒนาไปเป็นผู้นำได้ ดังนั้นจึงควรเรียนรู้การวิเคราะห์ และการวางแผนอย่างรอบคอบภายใต้ความไม่แน่นอน เพื่อพัฒนาความสามารถในการปรับตัว เนื่องจากการแข่งขันที่รุนแรง ราคามีความผันผวนสูง และวงจรชีวิตของสินค้าสั้นลง สินค้าใหม่จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของตลาด ธุรกิจในปัจจุบันจึงต้องพึ่งพาความสามารถในการปรับตัวอย่างมาก หากขาดความสามารถนี้ก็ยากจะอยู่รอดได้ ตัวอย่างเช่น บางบริษัทมีการปรับเปลี่ยนหลายครั้ง จากการผลิตสินค้าไปสู่การให้บริการ นี่ถือเป็นการปรับตัวตามแนวโน้มทางธุรกิจ ผู้บริหารจึงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงด้านเทคโนโลยีการผลิต เทคโนโลยีการสื่อสาร หรือความต้องการของตลาดเท่านั้น แต่ยังต้องสร้างขีดความสามารถภายในองค์กร เพื่อให้ธุรกิจเติบโตได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ในยุคนี้ผู้ที่ปรับตัวได้เท่านั้นจึงจะอยู่รอดได้ ต้องอยู่ให้รอดก่อนจึงจะพัฒนาได้ มิฉะนั้นก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นนี้ได้ ความสามารถขั้นสูงลำดับที่ 3 ที่คุณต้องเสริมให้แข็งแกร่งในปี 2026 คือความสามารถในการแข่งขัน เมื่อเศรษฐกิจตลาดครอบคลุมไปทั่วโลก ผู้ที่จบการศึกษาสูงกลับหางานได้ยาก ในที่ทำงานคุณไม่ได้แข่งขันแค่กับคนที่เรียนสาขาเดียวกันเท่านั้น แต่ยังต้องแข่งขันกับชาวต่างชาติที่มีความสามารถสูงอีกด้วย หากไม่พัฒนาความสามารถในการแข่งขัน ย่อมมีโอกาสล้มเหลวสูง ทุกชีวิตล้วนมีการแข่งขัน ธรรมชาติคัดเลือกสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้เท่านั้นจึงจะอยู่รอด ประเทศที่ต้องการยืนหยัดบนเวทีโลกต้องมีความสามารถในการแข่งขัน ธุรกิจที่ต้องการความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจก็ต้องมีความสามารถในการแข่งขัน และหากคุณต้องการเป็นผู้ชนะ คุณก็ต้องมีความสามารถนี้เช่นกัน ความสามารถในการแข่งขันอธิบายง่าย ๆ คือ พื้นฐานคือการอยู่รอด เป้าหมายคือการพัฒนา คนที่ต้องการเพียงเลี้ยงชีพ แต่ไม่ต้องการพัฒนา จะไม่มีความสามารถในการแข่งขัน และสุดท้ายอาจเลี้ยงชีพไม่ได้ เพราะหากไม่มีความสามารถในการแข่งขัน ในที่สุดก็จะถูกคัดออก อย่างไรก็ตาม ความสามารถในการแข่งขันที่กล่าวถึงนี้ ไม่ได้หมายถึงทักษะพิเศษเพียงด้านใดด้านหนึ่ง แต่หมายถึงรากฐานความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสองอย่าง ในอดีตอาจเคยคิดว่ามีทักษะเพียงหนึ่งหรือสองอย่างก็เลี้ยงชีพได้ตลอดชีวิต แต่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเช่นปัจจุบัน รากฐานความสามารถเมื่อ 10 ปีก่อน อาจไม่มีความหมายอีกต่อไป ดังนั้นก่อนอายุ 35 ปี คุณควรสร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคง ด้วยการเตรียมความสามารถในการแข่งขันอย่างรอบด้าน บุคลิกภาพ บวกทักษะเฉพาะตัว เท่ากับรากฐานความสามารถในการแข่งขัน นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันกล่าวว่า รากฐานความสามารถของคนคือสิ่งที่คู่แข่งไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ตัวอย่างเช่น คุณชอบร้องเพลงและร้องได้ดี แต่คนอื่นก็อาจร้องได้ดีหรือดีกว่าคุณ ดังนั้นการร้องเพลงจึงอาจเป็นความสามารถ แต่ยังไม่ใช่รากฐานความสามารถของคุณ ความสามารถที่แท้จริงต้องเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำตามได้ยาก หากมีคนอื่นทำได้เหมือนกัน และเก่งกว่า ความสามารถนั้นก็ไม่ใช่รากฐานของคุณ คำตอบง่ายๆ คือ บุคลิกภาพที่แข็งแกร่ง บวกทักษะเฉพาะตัว ทั้งสองสิ่งเปรียบเสมือนขาทั้งสองข้าง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ มีบุคลิกดีแต่ไม่มีทักษะก็ยากชนะการแข่งขัน มีทักษะแต่บุคลิกไม่ดีก็ยากประสบความสำเร็จ ต้องมีทั้งสองอย่างจึงจะชนะการแข่งขันได้ทุกที่ ดังนั้นหากต้องการความสำเร็จต้องฝึกฝนทั้ง พลังใน บุคลิกภาพ พลังภายนอก ทักษะการทำงาน พลังเชิงกลยุทธ์ วิธีคิดและการแก้ปัญหา คนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละด้าน ล้วนมีทักษะเฉพาะที่โดดเด่น แม้อาจไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกด้าน แต่หากพัฒนาทักษะนั้นให้เป็นรากฐานการแข่งขัน ก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ ตัวอย่างเช่น ครูสอนภาษาจีนอาจไม่เก่งคณิตศาสตร์เท่าคุณ แต่สามารถยืนสอนทั้งชั่วโมงได้ ในขณะที่คุณทำได้แค่นั่งฟัง หรือหัวหน้าในที่ทำงานอาจดูเหมือนไม่เข้าใจรายละเอียดเท่าคุณ แต่เขามีทักษะการบริหาร การเมืององค์กร และการสื่อสาร ซึ่งเป็นรากฐานความสามารถในการแข่งขันของเขา ดังนั้น อย่าอิจฉาคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า แต่ควรพัฒนารากฐานความสามารถในการแข่งขันของตัวเองให้แข็งแกร่ง มีคำเปรียบเทียบว่า เหล็กแท่งหนึ่งราคา 1 ดอลลาร์นำไปทำเป็นของตกแต่งขายได้ 2 ดอลลาร์ทำเป็นแม่เหล็กอุตสาหกรรมได้ 600 ดอลลาร์ แต่ถ้าทำเป็นนาฬิกาสวิสจะมีมูลค่าสูงถึง 50,000 ดอลลาร์ วันนี้คุณอาจเป็นเหล็กก้อนหนึ่ง แต่หากพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งคุณอาจมีคุณค่ามากกว่าครู หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือน นั่นหมายความว่าคุณมีรากฐานความสามารถในการแข่งขันอย่างแท้จริง ก่อนสร้างรากฐานนี้ขอให้คุณตอบคำถาม2ข้อให้ชัดเจน คุณอยากทำอะไร คุณทำอะไรได้บ้าง หากตอบได้ชัดเจน คุณกำลังก้าวสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ มหาเศรษฐีระดับโลกเคยกล่าวว่า การรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร และทำอะไรได้ คือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ หากคุณนำสิ่งที่อยากทำและสิ่งที่ทำได้มารวมกันได้ นั่นคือความสามารถในการแข่งขันที่แท้จริง ดังนั้น รู้ความสนใจของตนเอง รู้พรสวรรค์ของตนเอง พัฒนาทักษะนั้นให้ลึกและแตกต่าง อดทน ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จนไม่มีใครเทียบได้ สุดท้าย คุณจะกลายเป็นผู้ที่ยืนหยัดอย่างสงบ ท่ามกลางสังคมที่แข่งขันรุนแรง และดำรงชีวิตได้สอดคล้องกับธรรมชาติของโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา